สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับการเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ และในวันนี้เรายังอยู่ที่มาตราเกยนะคะเราจะมาทบทวนเรื่องมาตราเกยแล้วมาทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยกันค่ะ มาตราเกยจะมีลักษณะคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดซึ่งยอยักษ์จะวางอยู่ท้ายคำค่ะ ตัวอย่างคำเช่นเยาะเย้ยซึ่งเป็นคำกริยาแสดงกริยาพูดหรือซ้ำเติมให้เจ็บช้ำใจยิ่งขึ้น ชมเชย คือคำกริยาหมายถึงยกย่องสรรเสริญอย่างเช่นครูชมเชยนักเรียน ระเหยเป็นคำกริยาอาการที่สสารเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไออย่างเช่นน้ำเดือดระเหยน้ำในบ่อระเหย นักเรียนก็ได้ทบทวนมาตราเกยกันไปพอประมาณแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบหกกันเลยค่ะ ในข้อที่หกนะคะให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตราเกยลงในแผนความคิด เขียนลักษณะคำว่ามาตราเกยคือคำที่มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดและยกตัวอย่างคำมาสองคำค่ะ และต่อจากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยโดยให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดมีทั้งหมดสิบข้ออยู่ในหน้าสี่สิบหกและสี่สิบเจ็ดค่ะและเมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูนะคะนักเรียน และสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยในวันนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้นะคะนักเรียนอย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้านกินร้อนช้อนกลางหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ